โอเค สวัสดีทุกคนจากตัวเมืองระยองนะครับผม วันนี้เปิดคลิปกันที่ตัวเมืองระยอง เพราะว่าวันนี้ออกจากกรุงเทพออกจากปทุมมาแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตื่นเช้าก็เลยขี้เกียจถ่ายนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับ ก็เลยจอดรถ คือตั้งใจว่าจะหาอะไรกินก่อน ก็มาเจอร้านนี้ที่ดูมาใน TikTok เห็นเขารีวิวดี เป็นร้านเนื้อตุ๋นใช่ไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าระยองสามวันสองคืนเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวมีอะไรให้ทำบ้าง แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมจะไม่ได้ข้ามไปเกาะเสม็ดนะ ปกติทุกคนมาระยองก็จะนึกถึงแต่เกาะเสม็ดใช่ไหมเออ
เคทุกคนหลังจากที่แบบหน้าร้านอ่ะรถจอดเต็มเลยใช่ป่ะตอนนี้หาที่จอดรถได้แล้วมาจอดที่จอดของอ่าโรงพยาบาลมันอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับโรงพยาบาลพอดีเคไปกินกันแดดร้อนมากอันนี้เรามาไม่มีคนเลยตอนนี้แบบบ่ายโมงไม่มีคนเลยตอนเที่ยงอ่ะคนน่าจะเยอะแดดร้อนมากให้ดูทุกคนดูแดดร้อนมากอู้ทุกคนได้มาแล้วเกาเหลาเนื้ออันนี้น่าจะเป็นผ้าขี้ริ้วปะอืมอร่อยอ่ะไม่กินนานมากเลยรสชาติแบบนี้เนาะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อตุ๋นทุกคนอืมอร่อยร้านนี้อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ระยองอ่ะแต่ว่าจะเป็นตรงข้ามกับลานจอดรถนะทุกคนโอเคทุกคนอิ่มแล้วตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนต่อเดี๋ยวขอไปหาเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันที่เอ้ยไม่น่าจะเดินเล่นได้นะทุกคนเพราะว่าแดดร้อนมากเดี๋ยวจะขับรถผ่านไปดูแหลมเจริญก่อนแล้วก็
ใช่ เอางี้ คือมันร้อนๆเนี่ยอากาศร้อนๆเนี่ยเราไปหาที่ร่มรื่นดีกว่า ทุกคนผมผมไปดูหาดแหลมเจริญนะเห็นคนมีเห็นมีคนเขารีวิวว่ามันร่มรื่นดี ก็เลยเดี๋ยวไปหลบแดดสักนิดนึงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยมันจะสามารถเข้าที่พักได้ ตอนนี้ก็ฆ่าเวลาไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ขับไปดูหาดก่อน
แต่ปกติแหลมเจริญอ่ะเขาจะไปเดินเล่นกันช่วงเย็นๆไงทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะร่มรื่นให้เราหรือเปล่าพ่อค้าแม่ค้าเขามาตั้งร้านกันเต็มเลยอ่ะแสดงว่าตอนเย็นก็คือมีของเต็มเลยปะไหนอะหาดอยู่ไหนอะคอหมุยอุ้ยมีอาหารสดด้วยนะทุกคนกุ้งอบวุ้นเส้นก็มีไหนชายหาดยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึงต้องข้ามสะพานไปก่อนมันจะข้ามสะพานมันเป็นเกาะป่ะหรือหรือไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เกาะเป็นชายหาด
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนอารีราษฎร์
ปะ
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอารีราษฎร์
ไหนอะเลี้ยวไหนข้างหน้า
ไม่ใช่
สะพาน
เฮียข้างหน้านี่ว่ะ sorry sorry นะดูทะเบียน
วัดสมุทรคงคารามวัดปากน้ำข้างหลังเราคือวัดปากน้ำอันนี้สะพานที่เราข้ามคือสะพานเฉลิมชัย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอารีราษฎร์
ทุกคนดูบรรยากาศดีมากเลยอ่ะเขาไม่ให้เล่นน้ำหรอหรือยังไงทำไมไม่มีใครเล่นน้ำเลยอ่ะหรือว่าเพราะอากาศร้อนก็รถเยอะอยู่นะวันธรรมดาด้านซ้ายตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของที่พักร้านอาหารอะไรเงี้ยเต็มหมดเลย อุ้ยในทะเลก็มีร้านอาหารนะทุกคน อุ้ยร้านนี้คนมากินเยอะจังเลยอะ ตอนนี้ก็ใกล้บ่ายสองแล้วทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมกันดีกว่า โรงแรมที่จองไว้ก็คือ Hop Inn ระยองถนนสุขุมวิทนะ แล้วโรงแรมที่เราจองไว้สองคืนนะทุกคนก็คือโรงแรมชื่อว่า
ฮอปอิน
Hop Inn นะทุกคนจริงๆอ่ะที่ระยองอ่ะมันมีสองสาขา แต่ว่าสาขาที่เราเลือกอ่ะเป็นสาขาที่ติดถนนสุขุมวิทนะทุกคนลอง search มาตามลอง search มาตาม Google Map ก็จะเจอทุกคนแล้วแบบราคาดีมากอ่ะคืนนึงอ่ะหกร้อยกว่าบาทอ่ะสองคืนแค่พันสองอ่ะแล้วหารสองอ่ะตกคนละหกร้อยได้นอนสองคืน ตกคืนละสามร้อยต่อคนอ่ะทุกคนถูกมาก มีหลายจังหวัดเลยทั่วประเทศไทยอ่ะคือมีหลายจังหวัดมากบางจังหวัดมีสอง สาม สี่ ห้าที่อ่ะทุกคนลอง search ดูเลย ส่วนใหญ่เวลาเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็จะพัก Hop Inn ตลอดเลยเนาะเพราะว่าราคามันถูก
ใช่
แล้วห้องพักมันดีด้วยทุกคนเดี๋ยวพาไปดูห้องพักคืนละหกร้อยว่าจะเป็นยังไง
Your destination is on the left.
หกแบงค์แดงทุกคนกับอีกเศษเล็กๆน้อยๆมากแล้วแบบห้องดีมากทุกคนดูด้านหลัง อันนี้ก็เป็นเตียงใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำห้องน้ำภายในก็คือกว้างด้วยนะทุกคนแบ่งเป็นโซนชัดเจนเลยโซนอาบโซนโซนเปียกโซนไม่เปียกชัดเจนเลยนะทุกคนแล้วนี่ดูที่นอนก็คือกว้างมาก มีทีวีให้ดูด้วย แล้วนี่ทุกคนตู้เย็นก็มีเหมือนกันนะ แล้วแบบวิวตรงนี้คือสวยมากทุกคนดูบรรยากาศดีมาก ห้องนี้ราคาที่แบบหกร้อยอ่ะทุกคนได้อยู่นะ เจ๊จองมาพักที่นี่สองคืนเลย เคทุกคนหลังจากที่เช็คอินเอาของขึ้นไปเก็บที่ห้องเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วตอนนี้ก็คือประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองกัน ซึ่งอยู่ห่างจากโรงแรมอ่ะทุกคนห้าสิบนาทีเลยมันอยู่ที่อำเภอแกลงอ่ะก็ต้องนั่งรถไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งใช่ปะแล้วทีเนี้ยสวนพฤกษศาสตร์อ่ะมันปิดตอนหกโมงเย็นก็น่าจะพายเรือได้สักชั่วโมงหนึ่งไปไปเจอกันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองเลย ทุกคนทางเข้าอ่ะก็คืออยู่ลึกมากแบบว่าถ้าไม่ search มาตาม Google Map อ่ะมาไม่ถูกแน่นอน เพราะว่าบางซอยอ่ะมันไม่ได้มีป้ายบอกอ่ะ ถ้าใครจะมาก็คือสวนพฤกษศาสตร์ระยองก็มาตาม Google Map เลยนะทุกคน อุ้ยทุกคนถึงแล้วสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะจ๊ะอุ้ยทำไมมันเงียบจังอ่ะดิว
กรุณาลดความเร็วอุ้ยมีแค่เราป่ะอย่างเงี้ย
อุ้ยเข้าได้เลย
ครับผม
ทุกคน
เนี่ยแหละถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คือมันเงียบมากจุดบริการนั่งเรือพายเรือเก้าร้อยเมตรตรงไป ตรงไปไหนอะ
เก้าร้อยเมตรไงตรงไปเนี่ยเข้าป่าเนี่ยไปเนี่ย
<laughs> ขอให้มันมีคนเถอะข้างในเยอะๆเลย คนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ สรุปมาถึงแดดก็คือสว่างจ้าดีมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็พายเรือหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนต่อลำนะ แบ่งกันคนละสองคนก็คือตกคนละห้าสิบบาทต่อหนึ่งชั่วโมงนะ ที่นี่จะปิดหกโมงเย็นนะทุกคน ตอนนี้ห้าโมงก็คือแดดยังจ้าอยู่เลยอะหรือว่าถ้าเป็นจักรยานเขาก็มีให้เช่าปั่นเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าปั่นรอบเส้นไหน
ลงได้เลยเอาผู้ชายนั่งข้างหลังแล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงขอให้ติดบล็อกหน่อยก็ได้นะ ถอยหลังโอเคค่ะ โอเค อันนี้บล็อกอยู่เราจะได้ทิ้งไง
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
ไปซ้ายเรือไปขวานะคะซ้ายขวาเรือก็จะไปซ้าย
ทุกคนตอนนี้ก็คือที่ลงเรือเนี่ยก็คือประมาณห้าโมงนิดๆ มีแดดไหมมี แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนมากเหมือนตอนกลางวัน งงมากที่นี่ระยอง โอ้โห ทุกคนดูแดด ขนาดตอนนี้ห้าโมงเย็นกว่าๆนะ ถามว่าบรรยากาศดีไหมบรรยากาศดีทุกคน แต่ว่ามันจะแบบเงาๆนิดนึงอะ
ใช่ แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
สรุปคนเยอะเกิน แน่น พายพอแค่นี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวก็พายกลับอีกครึ่งชั่วโมงก็คือถึงพอดี ตอนนี้คือเหงื่อออกเหนื่อยมากทุกคนแล้วต้องพายกลับอะโอ้ my god ตอนนี้ก็มาถึงแล้วทุกคนประมาณหกโมง ชั่วโมงหนึ่งในนี้น้ำลึกมากไหมคะ
มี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 
ฮะ มีอะไรอะ
มีมี
มีจระเข้เหรอ
ไม่ไม่มี
<laughs>
เจ้าเคไม่มี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณลุง
ขอบคุณครับ
เสร็จภารกิจเรียบร้อยทุกคนพายเรือคายักสนุกหรือว่าเหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> มืดเลย คนเดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาอะไรกินที่ไหน ไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินที่นี่ที่นี่คืออำเภอแกลงหรือว่าจะไปหาอะไรกินที่ตัวเมือง เดี๋ยวขอหา search ดูก่อน ทุกคนก็คือมาถึงแหลมเจริญแล้วแบบร้านปิดเยอะมาก เจอร้านตามสั่งร้านนี้สั่งไปแล้วนะ เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาวกับกะเพราหมูสับ ก็เลยซื้อของกินมากินในห้องทุกคนก็ซื้อมาจากตรงแหลมเจริญตรงนั้นเลย มันมีร้านขายเยอะ อันนี้เป็นกะเพราหมูกรอบหกสิบ อันนี้ก็เป็นยำปลาหมึกย่าง แล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทอดแบบของกินปกติอะทุกคนแบบร้านอาหารคนเยอะมากก็เลยขี้เกียจรอ อันนี้แมลงทอดแล้วก็อันนี้อะไรที่แบบชุบช็อกโกแลตอะ แล้วก็มีโตเกียวด้วยทุกคนขอกินก่อนนะ แล้วก็นอนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ว่าจะพาไปเที่ยวไหน วันใหม่ทุกคนเช้านี้เริ่มต้นที่ประมาณ สิบโมงครึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันที่ถนนยมจินดาทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นถนนเก่าแก่ของระยองนะแบบมีของกินมีคาเฟ่มีอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วยทุกคนเคไปกันที่ถนนยมจินดาวันนี้ก็คือแดดดีเหมือนเดิมงงมากร้อนลงมาปุ๊บร้อนเลยอะเคไปกันจ้าที่ถนนยมจินดา let's go แล้วร้านที่อยากไปกินก็คือร้านบ้านสะพานไม้ทุกคนเขาบอกว่ามันมีเมนูแบบก๋วยเตี๋ยวว่าก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าอร่อยมากแบบว่ากลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะทุกคนแล้วแบบราคาดีด้วย เคยเห็นรีวิวแบบวันหยุดอ่ะคนเยอะมากเลยทุกคนแต่นี่ไปวันธรรมดาไปดูกันว่าจะมีคนเยอะไหมตอนนี้ก็คือเข้ามาในซอยแล้วทุกคนแล้วที่สำคัญจากไปดูรีวิวมาก็คือเขาบอกว่ามันไม่มีที่จอดรถต้องหาที่จอดเอาเองที่ดินของมูลนิธิเอกพเนียงทองเนี่ยเขาดีมากเลยเขาบอกว่าอนุญาตให้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์แล้วตรงนี้ก็คือมีรถมาจอดกันเต็มเลยอ่ะก็คือน่าจะจอดฟรีอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเดินดูในซอยยมจินดากันทุกคนว่าในซอยนี้มีอะไรบ้างแต่ว่าอย่างแรกเลยก็คือขอไปกินหมูเลียงก่อนก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงอยากกินมากตอนที่ออกจากที่พักอะฮอปอินอะแดดร้อนใช่ปะแต่ตอนนี้มาถึงแดดหุบเฉยเลยอะนี่ทุกคนบรรยากาศในซอยนี้ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยเป็นบ้านไม้นะส่วนใหญ่อะแล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆเปิดอยู่เต็มไปหมดเลยคาเฟ่ก็มีเยอะนะโอเคตอนนี้ก็เข้ามานั่งในร้านแล้วทุกคนร้านก็คือบรรยากาศดีมากทุกคนดูเป็นแบบ feel แบบเก่าๆอ่ะเนาะสั่งไปแล้วเดี๋ยวรอสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งไปนะแล้วก็กาแฟเย็นอีกหนึ่งแก้วแล้วดูดิเขาทำน่ารักมากเลยอันนี้มันเป็นผักอ่ะทุกคนแต่ดีเนาะวันนี้มาวันธรรมดาก็คือไม่มีคนเลยทุกคนดูบรรยากาศดีมากเลยอ่ะทุกคนอุ๊ยโบราณมากเลยอ่ะไม่เห็นแก้วแบบนี้นานมากทุกคนอันนี้สั่งมาเป็นกาแฟเย็นอืมอร่อยอุ๊ยก๋วยเตี๋ยวมาแล้วขอบคุณค่ะคนดู
อ่ะต้องถ่ายอะไรไหมต้องถ่ายอะไร
อือหือถ่ายถ่ายสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็อันนี้ก็มี
อ่ะจับมาเรียบร้อย จะได้กินละ
น้ำซุปมาให้ด้วยยังไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยอ่ะแล้วดูน้ำซอสเขาดีคือเขาหมักมาให้อย่างดีเลยอ่ะดูอือหือชอบที่แบบมีถั่วลิสงใส่มาให้ด้วยอ่ะอืมอร่อยอืมเดี๋ยวมาลองชิมน้ำซุปอืมทุกคนถูกมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองอะก๋วยเตี๋ยวสองกาแฟเย็นหนึ่งแคบหมูหนึ่งโอ๊ยแดดร้อน แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เมืองระยองทุกคนอันนี้เหมือนเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นบ้านไม้เก่าแก่ใช่ป่ะแล้วเนี่ยแล้วคุณยายกันดาเขาก็เลยมอบบ้านสัตตอุดมที่เนี่ยทุกคนมอบให้เป็นทำมอบให้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองระยองนะทุกคนก็มีหลายสิ่งแบบของเก่าของโบราณอ่ะมีเต็มไปหมดเลยอ่ะมีตู้เสื้อผ้ามีของใช้ทุกอย่างเลยอันนี้คือภาพครอบครัวสัตตอุดมแล้วก็มีอีกห้องนึงเข้าไปไม่ได้ทุกคนอันนี้คือข้างบน ก็ประมาณนี้เลยทุกคนมีของเก่าของโบราณ ใครมาถนนยมจินดาก็มาเดินได้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากร่วมบริจาคซ่อมแซมอะไรเงี้ยก็บริจาคได้ ก็คือกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จดูพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยองเสร็จตอนนี้ว่าจะไปชมดอกไม้เมืองหนาวระยองอ่ะที่เป็นสวนสมเด็จพระเทพอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนอยู่ห่างจากถนนยมจินดาตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนเคไปไปดูสวนดอกไม้กันดีกว่าข้างในนั้นหวังว่าจะไม่ร้อนนะทุกคนตอนนี้คือ ร้อนมากดูโคตรร้อนมันอยู่ในเตาอบเลยทุกคนอือหือดูเหงื่อตอนนี้คือเปียกไปทั้งตัวเลยเอาจริงถนนยมจินดาเจ้ว่าถ้าแบบมันธรรมดามันไม่ค่อยมีอะไรทุกคนร้านค้าบางร้านเปิดแต่แบบบางร้านก็ปิดส่วนใหญ่เลยเกือบปิดทั้งนั้นเลยนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีร้านค้าก็เลยเขาก็เลยไม่ค่อยเปิดมั้งแล้วยิ่งแบบมาตอนเที่ยงเหมือนตอนเนี้ยทุกคนตอนเที่ยงอ่ะคือแดดโคตรร้อนเลยวันเนี้ยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสวนดอกไม้ไปดูกัน
ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเสียงมันถึงหายไป คือไมค์มันน่าจะมีปัญหานะครับ ผมก็เลยจะพากเองแล้วกัน เอาเป็นว่าพอผมมาถึงสวนดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยนะครับ วันศุกร์นะทุกคน รถเต็มเลย คือรถต่อแถวเข้าอ่ะ ผมก็เลยต้องไปวนมาต่อแถวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรข้ามไปเลย เออ คืออยากบอกเฉยๆว่าคนมันเยอะ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม let's go
ครับมากี่ท่านครับ
สองค่ะ
สองท่านนะขออนุญาตบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ก็ได้หนึ่งใบนะครับ กรุณาติดบัตรนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนก็คือกว่าจะได้เข้ารอคิวประมาณสิบนาทีต่อแถวอยู่ตอนนี้กำลังจะได้เข้าข้างในแล้วไปหาที่จอดรถข้างในกันแล้วก็ต้องแขวนป้ายนี้ด้วยนะทุกคนที่ตัวอือหือถ้าใครจอดรถข้างนอกก็เดินไกลอยู่นะ
สวัสดีครับพี่
พี่เดี๋ยวไปจอดต่อท้ายรถคันแดงเมื่อกี้เลย
อ๋อโอเคครับ วนวนไปนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
เขาเห็นอยู่คันแดง
ตรงไหนเลี้ยวซ้ายนี่ปะ
ซ้ายนี้เลย แดดร้อนต้องกางร่มอ่ะแล้วก็เดินไปอ่ะข้างในจะมีแอร์ปะน่าจะมีนะเพราะว่ามันเป็นดอกไม้เมืองหนาวอ่ะทุกคนส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางเข้านะทุกคนเข้าทางข้างหลังนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นแมปแผนผังโอ้โหทุกคนมีน้ำตกด้วยอ่ะร่มรื่นมากไม่ร้อนเลยตรงนี้ ในนี้คืออากาศดีมากขออยู่ในนี้สักสองชั่วโมงได้ปะหนาวดีมากเลยอะทุกคนในเนี้ยมันไม่ร้อนเหมือนข้างนอกอ่ะขอเดินดูดอกไม้ก่อนทุกคนสิบหกองศาทุกคนเพราะว่ามันเป็นดอกไม้เมืองหนาวไงมันก็ต้องอยู่ที่อากาศสิบหกองศาทางนั้นที่ตอนนี้ข้างนอกอ่ะน่าจะเกือบสี่สิบองศาแล้วมั้งใครมาระยองแล้วแบบร้อนไม่รู้จะไปที่ไหนก็คือมาที่นี่เลยทุกคนสิบหกองศาคือประมาณนี้เลยทุกคนส่วนดอกไม้ดอกไม้สวยนะสิบหกองศาอุ๊ยดูแว่น <laughs> ตอนนี้ก็เลยมองไม่เห็นแล้วทุกคน
พี่ครับพี่ ครับครับผม
ตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วทุกคนว่าจะไปหาข้าวเที่ยงกินกันตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วจะไปกินกะเพราพรีเมียมโกบิ๊กอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเห็น search ใน TikTok แล้วมันมีแต่ร้านนี้อะที่ขึ้นว่าแบบขึ้นชื่อว่าต้องไปกินต้องไปกินอ่ะมันจะมีแบบอะไรนะชื่อเมนูผัดกะเพราโคตรทะเลอะไรสักอย่างที่ให้มาจานเบิ่มๆแล้วแบบจานร้อยยี่สิบเองอ่ะ โอเคทุกคนมาถึงแล้วจ้ะร้านโกบิ๊กกะเพราพรีเมียมนี่ร้านข้างหลังเราเลย ของหนูก็เอาเป็นกะเพรามหาสมุทรเผ็ดกะเผ็ดกลาง เอาเป็นไข่ เป็ดยางมะตูมค่ะ ทุกคนดู เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบแล้วก็บวกไข่อีกฟองหนึ่ง อืมกั้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ใช่ทุกคนนั่นคือไข่ปลาอะไรอ่ะ อืม คืออาหารที่นี่สดมากทุกคนกั้งคือแบบเนื้อแน่นหอยหอยเชลล์อะไรเงี้ยคือเนื้อแน่นเนื้อเด้งสดรู้เลยว่าสด แล้วรสชาติกะเพราอ่ะอร่อยด้วยใครมาก็มาลองกินได้ปักหมุดมาได้เลยโกบิ๊กกะเพราพรีเมียม เฮ้กินเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวไปนี่กันต่ออุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดระยองห่างจากตัวเมืองประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยอ่ะ ก็กำลังเข้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดแล้วทุกคนก็คือเราขับมาทางหาดแม่ลำพึงอ่ะขับมาทางหาดยาวเลยรถสี่ล้อสามสิบแล้วคนคนละสี่สิบสี่สิบแปดสิบเก้าสิบร้อยร้อยสิบบาทเหรอ
กี่คนครับ
สอง สองคนค่ะ
อ่าคนละสี่สิบยาพาหนะสามสิบร้อยสิบบาท
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบบาท
ตรงอย่างเดียวเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทางเข้าก็คือเป็นป่าสองข้างทางเขาบอกว่าป้ายยินดีต้อนรับไม่ต้องเลี้ยงนะครับขับตรงไปได้เลยแสดงว่าวันนี้มันน่าจะไม่ค่อยมีรถทุกคนเพราะว่าเขาให้เราขับตรงไปได้เลยวันไหนที่แบบรถมากอ่ะเขาจะให้เราจอดรถไว้ตรงนั้นพอลงจากจุดจอดรถตะกี้ใช่ไหมทุกคนพี่เขาก็บอกว่าให้เดินตรงไปตรงนี้เลยประมาณสองร้อยเมตรมันจะเริ่มจุดเดินที่เป็นสะพานที่เป็นสะพานกระจกอ่ะแล้วก็เดินยาวไปจุดชมวิวเขาแหลมหญ้าให้มาช่วงเย็นๆนะทุกคนตอนนี้ก็คือประมาณสี่โมงครึ่งแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่แหละต้องพกน้ำมาด้วยนะถ้าดีก็พกน้ำมาด้วยนะแต่ว่าเจอลิงอ่ะเขาบอกว่าลิงที่นี่มันอันตรายมากกลัวดูดิมันจ้องหน้าคนน่ะคนกลัวลิงเชี่ยเดียวกลัว ทุกคนดูลิงข้างหลังแม่งมาเป็นฝูงเลยอะโอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีป้ายตรงนี้แล้วนะเริ่มเดินกันได้เลยทางเดินตรงนี้มันก็จะเป็นทางแบบติดชายทะเลเลยอะเป็นสะพานไม้ยาวอะทุกคนแล้วก็จะมีบางจุดที่เป็นแบบสะพานกระจกนะบรรยากาศดีมากเลยอะไม่มีแดดแล้ว วันธรรมดาที่นี่คนก็มาเยอะอยู่นะแต่เขาไม่มีบริการรถรับส่งน่าจะมีแค่วันหยุดกับวันเสาร์อาทิตย์ถ้าใครจะมาก็คือเตรียมชุดสวยๆมาได้เลยมาถ่ายรูปไม่เหนื่อยมากเดินแป๊บเดียวถึงอุ้ยทุกคนนี่ข้างหลังคือเขาแหลมหญ้าแดดจ้ามากทุกคนตรงนี้คือบริเวณนี้แดดยังดีอยู่เลยอะแต่ว่าไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่นะกำลังเดินกลับแล้วทุกคนต่อไปเราจะไปไหนต่อดีสรุปตอนนี้ยังไม่รู้เลยทุกคนว่าจะไปไหนต่อห้าโมงครึ่งเดี๋ยวว่าจะไปเดินเล่นแถวหาดแม่ลำพึงอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนไปเดินดูเพราะว่ายังไม่เคยไปเหมือนกันแล้วก็ไปเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยคิดกันอีกทีว่าจะหาข้าวเย็นกินที่ไหน Let's go แบบไม่มีแรงละ วันนี้ที่หาดคนเต็มเลยอ่ะคนเต็มชายหาดเลยอ่ะ อยากเล่นน้ำทะเลมากเลยอ่ะแต่ว่าไม่มีชุดอ่ะ กลับไปหาอะไรกินแถวในเมืองดีกว่าทุกคนแถวแหลมเจริญแถวในเมืองดีกว่าแถวนี้ไม่มีอะไรอ่ะมีแต่คนเล่นน้ำอ่ะ
ใช่
บังเอิญมากเลยอยู่ๆก็มาเจอตอนแรกว่าจะมาแวะโลตัสเพื่อเข้าห้องน้ำยำขนมจีนปลาทูทุกคนร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะอืมแล้วก็อีกอย่างเป็นผัดมาม่าทุกคนมีไก่มีไข่ดาวตลาดนี้มีของกินเยอะมากเลยทุกคนครั้งนี้เป็นการมาเที่ยวครั้งแรกเลยแบบไม่มี plan มาตั้งแต่บ้านนะทุกคนก็คือพอจบอันนี้อ้าวไปไหนต่อดีวะแบบนี้ตลอดเลยผ่านทางก็เลยแวะมาเจอจะบอกว่าอร่อยมากแบบเห็นเขารีวิวกันก็เลยมาตามรีวิวอีกเลยขับผ่าน นมสดร้อนนมสดเย็นเขาอร่อยมากเลยทุกคนที่เนี่ยแบบเขาเขียนป้ายไว้เลยนะว่าแบบใช้นมสดแท้ๆจากฟาร์มเลยอะโอเคทุกคนวันนี้ก็น่าจะหมดประมาณนี้ตอนนี้ก็สองทุ่มสามห้าแล้วขอกลับที่พักไปอาบน้ำนอนก่อนทุกคนพรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวออกเดินทางตั้งแต่เช้ากลับบ้านกันเคยเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าจ้ะ กำลังจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ประมาณสิบโมงสี่สิบสองก็น่าจะถึงบ้านเกือบเกือบเย็นเย็นบ่ายๆอ่ะเดี๋ยวทริปหน้าไปรอดูว่าจะไปเที่ยวไหนครั้งนี้ก็คืออาจจะมึนๆนิดนึงเพราะว่าไม่ได้มีแผนอะไรกันแล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะให้ถึง
อย่าลืมกดติดตามนะ
หนึ่งหมื่น subscribe ไวๆฝากกดติดตามฝากกดใจฝากกดคอมเมนต์คลิปด้วยนะบ๊ายบาย